ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้าเราเรียกว่าเวลากลางวัน เวลากลางวัน เราต้องไปโรงเรียนเวลาค่ำๆเราเห็นดวงจันทร์เวลากลางคืน เด็กๆอย่าลืมห่มผ้า เข้านอนตามเวลา นิทราฝันดี ดวงอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเช้าเราเรียกว่าเวลากลางวัน เวลากลางวัน เราต้องไปโรงเรียนเวลาค่ำๆเราเห็นดวงจันทร์เวลากลางคืน เด็กๆอย่าลืมห่มผ้า เข้านอนตามเวลา นิทราฝันดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอยในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยกลางวันกลางคืน เรื่องลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวค่ะ บนท้องฟ้ามีเวลากลางวันและกลางคืน ซึ่งก็จะมีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวต่างๆอยู่มากมาย และโลกของเราก็เป็นดาวดวงหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายทรงกลมค่ะ เรามาดูลักษณะของดวงอาทิตย์กันนะคะ ดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นในตอนกลางวัน มีลักษณะทรงกลม สีส้มๆเหลืองๆ รอบนอกจะมีสีแดง ให้แสงสว่างและความร้อน ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกในตอนเช้า และตกทางทิศตะวันตกในตอนเย็นค่ะ ลักษณะของดวงจันทร์ มีลักษณะทรงกลม สีนวล ผิวขรุขระ บางครั้งมีลักษณะเป็นเสี้ยว หรือเรียกว่าพระจันทร์เสี้ยวค่ะ ดวงจันทร์หรือพระจันทร์เสี้ยวจะปรากฏขึ้นในตอนกลางคืน ลักษณะของดวงดาว ดวงดาวมีลักษณะเป็นทรงกลม แต่ที่เรามองเห็นดาวเป็น5แฉก ก็เพราะว่าดวงดาวอยู่ไกลจากโลกมาก ดวงดาวบนท้องฟ้ามีหลายขนาดและหลายประเภท เมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้า จะเห็นดวงดาวส่องแสงสีขาวระยิบระยับ สามารถมองเห็นได้ในเวลากลางคืนค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ลักษณะของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวกันไปแล้ว ได้ความรู้กันไปเยอะแยะเลย ครูพลอยมีคำถามมาถามเด็กๆด้วยนะคะ คำถามของครูพลอยคือ ดวงอาทิตย์มีสีอย่างไร ดวงจันทร์มีผิวอย่างไร และดวงดาวสามารถมองเห็นได้ในเวลาใด ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ ดวงอาทิตย์มีสีอย่างไร ดวงจันทร์มีผิวอย่างไร และดวงดาวสามารถมองเห็นได้ในเวลาใด ถ้าเด็กๆดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมถ่ายวิดีโอตอบคำถาม ส่งกลับมาให้เพื่อนๆ และครูพลอยได้ชมกันด้วยนะคะ กิจกรรมในวันนี้ก็จบลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ